พรพันธ์สร้างประวัติศาสตร์นักวอลเลย์บอลไทยคนแรกลิ้วชิงหลีกอาชีพสหรัฐชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยพาอันโดวอลคิรีทะลุชิงชนะเลิศโปรวอลบอลเฟดเรชนัน2025สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการลูกยางไทยการแข่งขันวอลเลย์บาลารอาชีพสหรัฐอเมริกา USA l e y b a l บ Federation Pv X, เมื่อวันที่10พฤษภาคม2568ที่ผ่านมาเป็นรอบรองชนะเลิศโดยชมพู่พรพันธุ์เกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยลงสนามให้กับต้นสังกัดอันโดวอลคิรีที่จบฤดูกาลปกติในอันดับ3พบกับแอส อันดับสอง กมนี้ทั้งสองทีมเปิดฉากดวลกันอย่างสูสีก่อนที่ออรันโดจะโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะไปได้3-1เซต25-18 25-23 18-25 2-5 1-6ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอินดี้อีกไนท์อินดี้อีกไนท์ที่พลิกชนะโอมาฮาซูเปอร์โนวัสแชมป์เก่าด้วยสกอร์3-2เซตชัยชนะในเกมนี้ทําให้พรพันกลายเป็นนักวอลเลย์บอลไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลีกอาชีพของสหรัฐอเมริกาพร้อมทําผลงานโดดเด่นเซตบอลให้เพื่อนร่วมทีมถึง46ครั้งขุดบอล14ครั้งทําแต้มบุ อีกคะแนนน,นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างสถิติสําคัญของพรพันธ์นกับการเล่นในหลีกสหรัฐเป็นครั้งที่4แล้วที่จะรึกประวัติศาสตร์ได้แก่หนึ่งผ้าอลันโด,ดนักก้านัดรวด 2. เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ถูกโหวตติดท,ทีมออสตา3เป็นผู้เล่นคนที่3ของหลีกที่แอสซิสทะลุ1,000ครั้งในฤดูการเดียว4ี่เลเข้ารอบชิงชนะเลิศในฤดูการเปิดตัว สำหรับรอบชิงชนะเลิศระหว่างออรัลนโดวอลคิรีพบอินดีอีกไนท์จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมตรงกับเช้าวันจันทร์ที่12พฤษภาคม2568เวลา3นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่สนามลีเอสแซมิลีเฟอร์รัมแฟนลูกยางชาวไทยห้ามพลาดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครั้งนี้